อาหารข้างหน้าของเรานี่นะคะก็คือ เมนู ผัดไทยไก่ย่างค่ะ สะอาดนะคะ ปลอดภัยค่ะ ไข่สีสวยไหมคะ หอมๆน่าทานมากเลยค่ะ บีบมะนาวเข้าใส่นะคะ โรยข้างหน้าไปแล้วเปรี้ยวนิดๆนะคะ อร่อยค่ะ วันนี้ป้าอินใช้ผัดไทยไก่ย่างนะคะ แทนผัดไทยกุ้งสดค่ะ ซึ่งเรื่องของผัดไทยนี่เราสามารถจะประยุกต์ใช้ได้หลายเมนูนะคะ ปรับไปใช้ได้นะคะ อยู่ที่การพลิกแพลงนะคะ ในตู้เย็นเรามีอะไรนะคะ เราก็สามารถจะเอามาใช้ได้เลยค่ะ ไปดูนะคะว่าผัดไทยไก่ย่างของป้าอินทำยังไงค่ะ เรามาเริ่มที่ นะคะ หั่นเต้าหู้นะคะ เต้าหู้1ก้อน เราจะใช้1ก้อนนะคะ แล้วก็หั่น แบ่งเป็น3ชิ้นนะคะ แล้วก็หั่นซอยนะคะ เอาชิ้นไม่บางมากเกินไปค่ะ ถ้าเราทอดมันจะแข็งนะคะ ก็ ชิ้นขนาดนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ บางท่านอาจจะหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ ต่อด้วยการหั่นต้นกุยช่ายนะคะ จะหั่นเป็นท่อนๆประมาณ1นิ้วค่ะ โดยประมาณนะคะ1นิ้ว มาเริ่มกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไป2ช้อนค่ะ ตามด้วยเต้าหู้นะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ไก่ย่างนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ไข่1ฟองนะคะ เราพยายามให้ไข่เป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะ เวลาผัดออกมาจะได้สวยค่ะ ตามด้วยถั่วงอกค่ะ ซอสมะขามนะคะ ประมาณ 2 ช้อนค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ ช้อนครึ่งค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ 1 ช้อน ซอสหอยนางรมนะคะ 1 ช้อน ซอสพริกค่ะ 1 ช้อนค่ะ ตามด้วยเส้นนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้ค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณ 3 ช้อนค่ะ เพื่อให้เส้นก๋วยเตี๋ยวของเรานิ่มนะคะ บางท่านอาจจะใส่ซีอิ๊วดำหวานก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันลงไปนะคะ เราก็สามารถใส่ได้ กุยช่ายค่ะ นะคะ เราเอา ถั่วงอกนะคะ รองพื้นเพื่อไม่ให้ก๋วยเตี๋ยวของเราไหม้นะคะ เสร็จแล้วหรี่ไฟลงค่ะ ใส่น้ำมันลงไป 1 ช้อนนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ ขยับนะคะให้ไฟโดนตรงไข่อะค่ะ ให้ไข่สุกนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วพลิก นะคะผัดไทยของเรามา โปะตรงไข่นะคะด้านบนไว้นะคะ รอให้ไข่สุกค่ะ ไข่ของเราน่าจะสุกแล้วนะคะเราก็ตักใส่จานเลยค่ะ เราก็จะได้ผัดไทยห่อไข่สวยๆนะคะหอมๆค่ะ สามารถโรยพริกไทยได้นะคะพริกไทยป่นค่ะ ผัดไทยไก่ย่างของเราก็เสร็จแล้วนะคะทำได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ สำหรับวิธีการปรุงนะคะเราสามารถจะพลิกแพลงได้นะคะใส่ผัดไทยใส่หมูผัดไทยใส่ไข่นะคะผัดไทยใส่ กุ้งนะคะผัดไทยใส่ปลาหมึกนะคะเราสามารถจะพลิกแพลงนะคะได้นะคะที่สำคัญคือการใช้ วัตถุดิบที่เราทำเองเนี่ยจะทำให้เราได้รับ สิ่งดีๆนะคะในการรับประทานอาหารแต่ละมื้อของเราค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้ช่องป้าอิน ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ